ธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์และ แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกวันนี้วัน จันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ้าวเรามาเริ่มต้นเรียน มาเรียนรู้สถานการณ์ทางโลกกันก่อน ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสี่ เมื่อวานนี้ ยอดติดเชื้อโควิดทั่วโลก สะสม สองร้อยห้าสิบเจ็ดล้านห้าแสนกว่า วันเดียว สี่แสนกว่า ผู้เสียชีวิต ห้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นกว่า วันเดียว เจ็ดพัน กว่า ผู้รักษาหาย สองร้อยสามสิบสองล้านห้าแสนกว่า รักษาตัวในโรงพยาบาล สิบเก้าล้านแปดแสนกว่า อาการปานกลาง สิบเก้าล้านเจ็ดแสนกว่า อาการหนัก เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่า ไทยเราอยู่อันดับ ยี่สิบสี่ ของโลก จำนวนผู้ติดเชื้อสะสม สองล้านหกหมื่นสี่พัน กว่า จากต่างประเทศ แปด ราย ในประเทศ หกพันสาม ราย เรือนจำ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย คัดกรองเชิงรุก สองร้อย ยี่สิบสี่ ราย รักษาหายเพิ่ม เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบเก้า ราย รักษาตัวในโรงพยาบาล แปดหมื่นเจ็ดพัน กว่า ก็เป็นสถานการณ์ที่ยังต้อง ระมัดระวังนะต้อง ร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขกันต่อไป Manager ออนไลน์ ดับเบิลยู เอช โอ กังวล องค์การอนามัยโลกนะ ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกกังวลอย่างยิ่ง โควิด สิบเก้า ระบาดระลอกใหม่ในยุโรป เตือนจนถึงมีนาอาจตายเพิ่มอีก ห้าแสน โอ้โห ครึ่งล้านแล้วนะ ห้าแสนเขาบอกโอ้โหยังจะไปอีกหนักกันนะเนี่ย องค์การอนามัยโลกบอกโอ้โหจะไปอีกหนัก นะ องค์การอนามัยโลกรู้สึกกังวลอย่างมาก ต่อสถานการณ์ <coughs> การแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า ในยุโรป ในขณะที่ทวีปแห่งนี้กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดระลอกใหม่ ว่างั้น ฮานคลุก ผู้อำนวยการ องค์การอนามัยโลกประจำภาคพื้นยุโรป เตือนว่าอาจมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกกว่า ห้าแสน คน ภายในเดือนมีนาคม จนกว่าจะมีการดำเนินการอย่างเร่งด่วน ในนั้นรวมถึงมาตรการการสวมหน้ากาก ซึ่งนายแพทย์คลุก ระบุว่าการยกระดับการสวมสวมหน้ากากป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ จะสามารถช่วยได้ทันทีว่างั้นนะ โอ้มันยังหนักไปเรื่อยเนาะ เสียงเตือนของครูกมีขึ้นในขณะที่หลายประเทศรายงานมีอัตราการติดเชื้อสูงสุดนับตั้งแต่การเกิดการแพร่ระบาด มีการบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ทั้งเต็มรูปแบบและ บางส่วน นายแพทย์ครูกระบุว่า ปัจจัยต่างๆเช่น สภาพอากาศฤดูหนาว การฉีดวัคซีนไม่ครอบคลุม เพียงพอ และการแพร่ระบาดของตัวกลายพันธุ์เดลต้าที่แพร่เชื้อได้ง่ายมาก อยู่เบื้องหลังการ แพร่ระบาดระลอกใหม่ในยุโรปนะ อันนี้เขาไม่รู้ ว่าตัวที่อยู่เบื้องหลังสูงสุดตัวจริงอีกอย่างหนึ่งคือกิเลสตัณหาความอยาก ความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวว่าจะไม่ได้ตามที่อยาก ความกลัวกังวลระแวงระแวงหวั่นไหวนี่แหละมันทำลายภูมิต้านทานอย่างยิ่งเลย แล้วก็มาทำให้คนไปทำละเมิด นะละเมิด ข้อควรปฏิบัตินะมันก็เลยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย นะ อ้าวก็เรียนรู้ไป ตราบที่เขายังไม่เรียนรู้ อริยสัจสี่ การดับทุกข์ที่ต้นเหตุกำจัดกิเลสตัณหา ความอยากความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหว ว่าจะไม่ได้ตามที่อยากดังใจหมายในแง่เชิงต่างๆ ตราบที่เขาไม่กำจัดตัวนี้ มันยังเป็นต้นเหตุของ โรคภัยทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลต่อไป <coughs> ซินหัว สื่อสหรัฐ สื่อชี้สหรัฐเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ปีนี้ ทรง สูงกว่าปีก่อนถึงสองเท่าว่างั้นอันนี้ สหรัฐบอกโอ้ สูงกว่าสองเท่าเลย นิวยอร์ก ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนซินหัว เมื่อวันเสาร์ ยี่สิบ พฤศจิกายน หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal รายงานอ้าง ข้อมูลจากรัฐบาลกลางมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ นะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจาก โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สูงกว่ายอด ผู้เสียชีวิตทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบ แล้ว แสดงให้เห็นว่า ภัยคุกคามของเชื้อไวรัสดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องนะนี่ก็ เป็น ข้อมูลนะท่านจะได้ ฟังข่าวคราวกันทั่วโลกว่าโอ้โคโรนาไวรัส โควิด สิบเก้า นี่ ระบาดไปเรื่อยฆ่าคนไปเรื่อยนะ เพราะว่าคนเนี่ยยังไม่รู้จัก การแก้ที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงคือ อริยสัจสี่ ที่เรียนรู้ทุกเหตุแห่งทุกข์กิเลสตัณหาความอยาก อันทำให้เกิดความกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยาก ได้ก็กลัวจะหมดไป ความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวนี่แหละกล้ามเนื้อต้องไปเกร็งตัวบีบความกลัวออกดันออก เลือดลมไหลเวียนไม่ได้เซลล์เสื่อมนะ ก็โอ้ อยากได้มากๆทำไม่ดีได้ทุกเรื่องด้วย รวมถึงการไม่พยายามป้องกันตามมาตรการ ที่สาธารณสุขกำหนดเพราะเขามีกิเลสอยากไปทำ นะตามที่ใจตัวเองต้องการ ซึ่งมันก็ เป็นสิ่งที่ไม่ได้ป้องกันตัวเอง นะมันก็เลย แย่เข้าไปใหญ่เลยนะ เขาไม่รู้ทุกเหตุแห่งทุกสภาพดับทุกวิธีดับทุกที่ถูกตรงมันก็ยังสู้ไม่ได้ Post Today ผลสำรวจผู้ปกครองยุคโควิด ค่าเลี้ยงดูบุตรหลานเดือนละเฉียด แปดพัน บาทโอ้โห โอ้เราจะอยู่กันยังไงเนี่ยเงินก็หายาก ค่าเลี้ยงดูบุตรหลานเฉียดเดือนละ แปดพัน บาทเลยแล้วอยู่กันยังไง นะ โอ้โหมีค่าเยอะแยะไปหมดเลยเหรอเนี่ย อ๋อ ค่าสารพัดค่าเลยนะเนี่ย นะ สวนดุสิตโพลเผยผลสำรวจผู้ปกครองยุคโควิดยอมรับการเลี้ยงดูบุตรหลานยากขึ้น กังวลการติดเชื้อและเรื่องการเรียน เผยค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูเฉลี่ยประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหกศูนย์ บาทต่อเดือนประมาณ ประมาณ แปดพัน นะเกือบ แปดพัน โอ้โห หนักเลยเหมือนกันนะเนี่ย เราจะอยู่กันยังไงนะเงินทองก็หายาก แค่เลี้ยงดูลูกอย่างเดียวเนี่ย แปดพัน บาทต่อเดือนเนี่ยตายเลย ยุคนี้ลำบากมากเลย นะแต่พวกเราไม่ได้ใช้ขนาดนั้นหรอกนะ กสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงดูกันไป อยู่รอดศูนย์บาทของพวกเราศูนย์บาท ดูแลกันไปแล้วก็ทำโรงเรียนฟรีอีกต่างหาก ตั้งแต่ปเด็กเล็กยันปัญญาเอกเลยนะสอนกันฟรีไปเลยก็เลยอยู่ได้ของเราอยู่ได้นะ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย นะ ยกเว้นบางครั้งบางคราวที่จะต้องใช้บางสิ่งบางอย่างข้างนอกบ้างก็เล็กน้อยอ่า อ่าส่วนใหญ่ก็ตามกิเลสเท่านั้นแหละนะ <laughs> บ้างนะส่วนตามความจำเป็นนี่ไม่ต้องแล้วนะจำเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตเนี่ย เรา พึ่งตัวเองได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะฉะนั้นก็สบายมากโดยภาพรวมของเราเอาละกิเลสก็พากันลดลงให้เบาลงด้วยมันก็เบาไปเรื่อยๆนะไม่ต้องใช้จ่ายมากพวกเราแทบจะไม่มีค่าใช้จ่าย แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็ก นะในเพื่อจะส่วนตัวของเรานะมีน้อย นะถ้าทำเพื่อส่วนรวมนะก็ต้องมีบ้างก็ไม่มีปัญหา เรา เราใช้อย่างประหยัดเรียบง่ายมันก็ไปได้นะ Post Today บิ๊กตู่เปิดใจไม่ใช่คนดื้อรั้น ยินดีรับฟังพร้อมปรับปรุงแก้ไข นะ นายกรัฐมนตรีขึ้นเวทีปาฐกถาพิเศษจับมือ รวมใจพาไทยรอด แจงวางยุทธศาสตร์ไม่ได้ต้องการถือครองอำนาจแค่เป็นแนวทาง ย้ำยินดีรับฟังพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่คนดื้อน่าอ้าวดี นายกลุงตู่ก็ ยืนยันนะว่า วางยุทธศาสตร์เอาไว้ก็พร้อมรับฟังนะ ทุกเสียงนะเอามาพิจารณา นะถ้ามันเหมาะควรก็เอามาแก้ไขนะถ้าไม่เหมาะควรก็แล้วไป นะ โอเค นะก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ไทยโพสต์ ซุปเปอร์โพลชี้คนไทยไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของ ขบวนการทำลายชาติ ดี นะคนไทยก็เข้มแข็งตรงนี้แหละอันนี้เราดูเขาเรียกว่าดูภูมิปัญญาของคนไทย นะจะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี จะรู้ว่าพวกเคลื่อนไหวทำลายชาติเนี่ยมันไม่ดีนะ คนไทยก็ไม่ต้องการนะ คนไทยก็จะไม่ต้องการคนเคลื่อนไหวทำลายชาติคนไทยจะมีปัญญารู้อันนี้ อันนี้เป็นความเข้มแข็งของคนไทยก็เลย ช่วยกันคัดค้านต่อต้าน คนทำลายชาติ อันนี้เป็นความมั่นคงของประเทศชาติ ประชาชาติธุรกิจ นะ เฉลิมชัยย้ำ จุดยืน ซี พี ที พี พี เกษตรกรต้องไม่เสียประโยชน์ ไม่ผูกขาดเมล็ดพันธุ์อ้าวเอาให้ดีเอาให้จริงนะ เอาให้ดีเอาให้จริงอย่าให้ใครมาผูกขาดเมล็ดพันธุ์ของไทยนะ เพราะฉะนั้นจะต้องรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรของประเทศชาตินะอย่าให้ใครเขาโอ้โหมาผูกขาด เมล็ดพันธุ์มาผูกขาดการค้าต่างๆในประเทศไทยไม่ดีนะ ต้องยืนยันให้มันชัดนะอย่าให้มัน เดือดร้อนนะเกษตรกรเดือดร้อนยากลำบาก นะให้ เกษตรกรนั้นมี สิทธินะมี องค์ประกอบที่จะ ทำอาชีพได้อย่างประหยัดนะพึ่งตนเองได้ประหยัดเรียบง่ายและผลผลิตสูงนั้นดีที่สุด นะ สธ น่าจะศึกษาธิการสธสามร้อยหกสิบองศา มติครม.รับทราบสาระร่าง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะฉบับที่สิบสามพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะอ้าวฉบับที่สิบสามก็เตรียมการแล้ว นะอีกสองปีก็ได้ประกาศใช้ ปีนี้ปีหกสี่เนาะเดี๋ยวก็หกห้า หกหกเริ่มจะว่าไปก็ปีเดียวปีนิดๆนะ ก็ได้ประกาศใช้กันแล้ว นะพลิกโฉมประเทศไทย สู่สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืนนะอ้าว เอาให้ดีเลยนะ เอาละทีนี้ก็มาดู ข่าวคราว เอ๊ะมาดูข่าวคราวอ่าดูพี่น้องนี้ก่อนแล้วค่อยมาดูทางภูผาฟ้าน้ำนะ บ่ายนี้นะอาจารย์ก็พาพี่น้องไปบางส่วนไป ทำแปลงนาที่เลี้ยงง่ายตอนเช้าไปแล้วตอนบ่ายไปอีกทีนึง